ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวสกุณากินสละนะคะ ตอนนี้ก็ที่นี่ก็คือหมู่บ้านเปี่ยมสุขสี่นะคะ ยี่สิบสี่ทับห้าสิบสามอะค่ะ เกี่ยวกับขนมไทยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นขนมขนมหวานนะคะ พวกทองหยอดเม็ดขนุนฝอยทอง ทองหยิบเงี้ยค่ะ สืบทอดต่อมาค่ะ จากคุณยายอะค่ะ ยายแล้วก็แม่แล้วก็ ตัวเราค่ะ รุ่นคุณยายอะค่ะ ก็เกือบเกือบสามสิบปีอะค่ะ คือยายเขาจะเป็นคนช่างสังเกตนะคะ เวลาไปงาน เวลาไปตามงานอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจะคอยดูว่าเขาทำยังไง แล้วก็นำมาเป็นประกอบประกอบอาชีพให้ลูกหลานนะคะ เพื่อเลี้ยงลูกหลานมาค่ะ
ก็มาได้ตามญาติญาติไปช่วยงานก็ดูดูเขาแล้วก็เอามาทำ ก็ไปช่วยช่วยเขาก็มาลองลองทำดู ถ้ามันเห็นดีเราก็เลยทำขายเลย ก็มีทองหยอดเม็ดขนุนฝอยทองแล้วก็ทองหยิบ สามอย่างสี่อย่างเนี่ย ก็แล้วแล้วก็เราก็ผันแปรไปอย่างอื่นได้บ้างเล็กๆน้อยๆ
หลายหลายอย่างนะคะ ก็คือทั้งขนมตาล ทองหยิบทองหยอด คือขนมไทยส่วนใหญ่จะทำได้อะค่ะ คือจากปกติเราขายตามขายในตลาดนะคะ แล้วก็มีการขายออนไลน์หรือว่า เอ่อเอาไปดัดแปลงทำกับพวกขนมเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่าที่เด่นๆที่ขายดีของเราก็จะเป็นเม็ดขนุนฝอยทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันเป็นขนมหลักในการเป็นขนมมงคลในการงานประเพณีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝอยทองก็คือจะใช้ตัวไข่แดงเป็นหลักอะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นไข่เป็ดนะคะ ถ้าเป็นไข่ที่ใหม่อะค่ะ ขนมเราก็จะออกมาสวย เราก็จะมีตัวไข่แดงแล้วก็เป็นน้ำค้างของไข่อะค่ะ ที่มันจะอยู่ในในไข่แล้วก็คือเดี๋ยวเวลาเราแยกไข่แดงไข่ขาวออกมา มันก็จะมีตัวน้ำค้างที่ค้างอยู่ในไข่อะค่ะแล้วคือจะใช้ตัวน้ำค้างเนี่ยมาผสมกับไข่แดงเพื่อ จากไข่แดงที่ข้นขึ้น ก็จะคือจะทำให้ไข่แดงมัน มีความเหลวเหลวขึ้นสามารถโรยได้เป็นฝอยทองที่แบบว่าเป็นเส้นสายสวยงามอะค่ะ เราแยกไข่แดงไข่ขาวออกมาแล้วเราก็ต้องมากรองก่อน กรองเพื่อให้เนื้อเนื้อไข่ที่เราจะมาทำขนมอะค่ะมีความละเอียดมากขึ้น แล้วก็กรองสิ่งสกปรกออกจาก ออกจากตัวขนมของเราด้วยอะค่ะ แล้วก็ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวหลักก็คือจะเป็นตัวน้ำเชื่อมอะค่ะ ก็คือง่ายน้ำเชื่อมของเราก็แค่มีตัวน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำเปล่า ก็คือเรามาเคี่ยวใส่กระทะอะค่ะ ก็คือเพิ่มตัว ใบเตยเพื่อจะให้มีกลิ่นดับคาวของไข่ได้ด้วยอะค่ะ ค่ะค่ะก็คือจะหวานพอดีสามารถทานกับเครื่องดื่มหรือว่าเอาไปรวมกับไปทำขนมประเภทอื่นอย่างถ้าเราไปไปทำกับเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยความหวานมันก็จะ ค่อนข้างลงตัวไม่ให้มันไม่หวานโดดเด่นเกินไปอะค่ะ มีเป็นอาจารย์พิเศษเวลาไปสอนทำขนมอย่างของกรม พัฒนาฝีมือแรงงานนะคะเขาก็จะมีเชิญให้เราไป ไปสอนเกี่ยวกับ ให้ถ่ายทอดให้กับผู้ผู้คุมความประพฤติอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเหมือนไปสอนอาชีพไปส่งต่อก็อยากจะให้คนรุ่นใหม่หรือว่าหลายๆคนที่อาจจะไม่ชอบขนมไทยอะค่ะก็อยากจะให้ลองลองมาทานแล้วก็ช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมอาหารไทยเนี้ยค่ะถ้าสนใจหรือว่า อยากจะใช้ขนมของเราในงานพิธีต่างๆอะค่ะก็สามารถติดต่อมาได้ที่ร้านที่ร้านทองเรียมนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด สอง สอง สาม สาม ศูนย์นะคะ